สวัสดีครับ พบกับคลังเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็มาดูการแข่งขันเรือยาวประเพณี แข่งเรือยาวไหลเรือไฟของอำเภออากาศอำนวยครับ ณ ลำน้ำยามนะครับ ตอนนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่ 2 หรือเปล่าครับ รอบชิงชนะเลิศชายเล็กนะครับ ไม่เกิน 30 ฝีพายนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีอีกวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะไหลเรือไฟด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศริมน้ำของเรานะครับ เป็นสนามน้ำไหลนะครับ ลอดใต้สะพานแล้วก็มีโค้งด้วย กำลังมานะครับ ปล่อยตัวออกมาแล้ว เที่ยวที่ 2 นะครับ
ระวังตกนะพี่
มาแล้วครับ ลอดสะพานมาแล้ว โอ้โห นำห่างมาเลยครับ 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 นำเกือบช่วงตัวนะครับ แต่ว่าเป็นจังหวะโค้ง คงจะเสร็จแล้วครับ โอ้ ไม่ทันแล้วครับ ไล่ยังไงก็ไม่ทันแล้วครับ อย่างนี้
แล้วก็ยังสูสีกันอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ไป 10 เมตรสุดท้ายนะครับ เร็วๆ นะครับ เดี๋ยวรัตนากรนะครับ เรือสีเขียวนะครับ เราแม่ตะเคียนทองนะครับ ตาม แล้วก็เรือไหลเข้าเส้นชัย
ช้างสวนไม่รอช้า คว้าไมค์มาประกาศทันที
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทชายเล็ก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระ
อ้าว ไฟตก
เจ้าแม่ตะเคียนทอง ผู้ชนะทีมเรือเทพรัตนากร
ก็แชมป์นะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ เรือรัตนากรนะครับ ชายเล็กนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ที่
จบไปแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า
ที่ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติกำลังใจนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เรามีธุรกิจ
ฝั่งนู้นก็เป็นวัดชาวพุทธนะครับ
ชายใหญ่เล็ก
ทีนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ